ถ้าอัยการสั่งไม่ฟ้องและไม่ใช่คำสั่งของอัยการสูงสุดก็คืออัยการจังหวัดทั่วไปสั่งไม่ฟ้องนั่นแหละจะต้องถูกตรวจสอบตามขั้นตอนในมาตรา145หรือ 145/1 ตอนนี้จำหลักเท่านี้ให้ได้ก่อนแต่ถ้าเป็นคำสั่งไม่ฟ้องของอัยการสูงสุดจะไม่ถูกตรวจสอบแล้วถือว่าเป็นคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องเรื่องการตรวจคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการนะครับจะมีอยู่2มาตราซึ่งที่จริงแล้วผมขอเน้นตรง 145/1 วรรค1นะครับซึ่งเป็นการสอบสวนที่อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจแต่หลักการคล้ายๆกันนะครับก็คือถ้าเป็นคำสั่งไม่ฟ้องของอัยการทั่วไปต้องถูกตรวจสอบถ้าเป็นคำสั่งไม่ฟ้องของอัยการสูงสุดไม่ต้องถูกตรวจสอบรวมถึงผู้รักษาการแทนด้วยนะครับดูนะครับถ้าเป็นการสอบสวนที่มีความรับผิดชอบของตำรวจ145วรรค1ก็แยกเป็นในกรุงเทพพนักงานอัยการต้องส่งสำนวนการสอบสวนพร้อมคำสั่งเสนอไปยังผู้บังคับบัญชาของฝ่ายตำรวจคือระดับผบ.ตร.รองผบ.ตร.ผู้ช่วยผบ.ตร.ต่อไปครับ145/1วรรค2แล้วก็ดูครับว่าฝ่ายตำรวจเห็นพ้องหรือเห็นแย้งถ้าฝ่ายตำรวจเห็นแย้งกับคำสั่งของอัยการจังหวัดก็คือเห็นว่าควรสั่งฟ้องนะครับอันนี้ให้ส่งไปให้อัยการสูงสุดหรือผู้รักษาการแทนเพื่อชี้ขาด ถ้าอัยการสูงสุดมีคำสั่งไม่ฟ้องอันนี้ถือว่าเป็นคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องนะก็ไปใช้บังคับมาตรา146กับ147ต่อไปนะครับก็คือห้ามสอบสวนเรื่องเดียวกันนั้นอีกเว้นแต่จะมีพยานหลักฐานใหม่แล้วก็ต้องแจ้งให้กับคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยทราบคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องเนี่ยจะมีอยู่3กรณีนะครับ1คือเป็นคำสั่งไม่ฟ้องของอัยการสูงสุดตามมาตรา143วรรค3ในคดีฆาตกรรม2เป็นคำสั่งชี้ขาดไม่ฟ้องของอัยการสูงสุดกรณีมีความเห็นแย้งตามมาตรา145กับ 145/1 แล้วก็อันที่3เป็นกรณีพนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องแล้วก็ฝ่ายตรวจสอบเห็นชอบด้วยพวกคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องเนี่ยเราต้องใช้มาตรา146กับ147 146ก็คือพนักงานอัยการต้องแจ้งคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องให้กับผู้ต้องหาและผู้ร้องทุกข์ทราบนะถ้าถูกควบคุมตัวอยู่ก็ให้ปล่อยไปนะแต่146นี่ไม่น่าจะถามนะครับที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ก็คือตรงมาตรา147คือห้ามทำการสอบสวนด้วยความที่เลื่อนสอบมาจนกระทั่งเจอคดีกระทิงแดงดังมาอีกรอบมันก็ต้องมาเน้นกันนะครับอันนี้ต้องเป็นคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องนะทีนี้หนังสือพิมพ์ไปลงกันใหญ่เลยว่าอัยการสั่งไม่ฟ้องคดีจบแล้วถึงที่สุดแล้วมันไม่ใช่นะการที่อัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยต่อให้เป็นคำสั่งของอัยการสูงสุดเนี่ยมันถือว่าเป็นการดำเนินคดีโดยรัฐนะครับอย่าลืมข้อนี้ฉะนั้นกฎหมายจะไปตัดสิทธิ์เฉพาะการดำเนินคดีโดยรัฐเท่านั้นก็คือห้ามมิให้มีการสอบสวนในเรื่องเดียวกันนั้นอีกก็คือตัดสิทธิ์เฉพาะการดำเนินคดีโดยรัฐไม่ได้ตัดสิทธิ์การดำเนินคดีโดยราษฎรนะครับราษฎรเนี่ยยังสามารถที่จะไปฟ้องเป็นคดีใหม่ของตัวเองได้ภายในอายุความฟ้องคดีในแง่ของรัฐถ้ารัฐจะกลับมาดำเนินคดีใหม่นะครับก็มีเงื่อนไข นะก็คือจะต้องอ้างว่าได้พยานหลักฐานใหม่อันสำคัญแก่คดี ซึ่งน่าจะทำให้ลงโทษผู้ต้องหาได้ ทีนี้ในทางปฏิบัติเนี่ยตรงนี้กฎหมายเปิดช่องก็จริง แต่ว่าใช้กันได้น้อยมาก เพราะกฎหมายใช้ว่าได้พยานหลักฐานใหม่ใหม่ขนาดไหน ใหม่ก็คือต้องไม่เคยปรากฏต่อพนักงานสอบสวนมาก่อน ถ้าเป็นพยานหลักฐานเดิมนะแต่ว่าเอาไว้ไปแปลงร่างไปแปลความเพิ่มเติม อย่างนี้ไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่ จะกลับมาสอบสวนใหม่ไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องการรื้อฟื้นคดีนะรื้อฟื้นคดีมันเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับส่วนมากก็ใช้กับคดีถึงที่สุดแล้ว แต่อันเนี้ยเป็นกรณีมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องนะส่วนอันนี้เป็นกรณีตัวอย่างพยานหลักฐานใหม่ ซึ่งจะเป็นตัวอย่างจากการบรรยายนะครับ ก็คดีจริง ๆ มันแทบยังไม่มีนะอันนี้บอกว่าเป็นพยานที่ขณะที่สอบสวนครั้งก่อนเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศแล้วเพิ่งกลับมาในภายหลัง